สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ จะรัฐบาลไทยก็ดีนะคะ ลาวพัฒนาก็ดีเนาะ จะเป็นแนวทางอีหยังล่ะค่ะ เอาเลขแม่โทรบอกค่ะ เผื่อ FC ชอบนะคะ แม่เพิ่งโทรมาบอกสดๆ ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ แล้วก็เลขฝันแอดนะคะ โอ้ย ว่าฝันดีกับฝันดีเด้แอด ฝันดีละค่ะ ฝันดี เอาคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน ขอให้ทุกท่านโชคดี กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคน เอามาดูกันนะคะ ทุกคน นี่แอดฝันนะคะ ฝันว่าเจอเพื่อนเก่า วันก่อนนี่ก็ฝันนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ฝันเนาะ ลืมเล่าค่ะ ว่าจะเล่าให้ FC ฟังก็ลืมนะคะ แต่ว่าฝันว่าเจอเพื่อนเก่าเนาะวันแรก แต่เมื่อคืนนี้ เอาเมื่อคืนนี้ค่ะ ล่าสุดเนาะ บ่แม่นเมื่อคืนหรอกค่ะ ค่อนสิตื่นนี่แหละค่ะ เจอเพื่อนเก่านะคะ เพื่อนเก่าแปลกค่ะ แอดฝันแต่ว่าเพื่อนเก่าสมัยอนุบาล สมัยประถมเลยนะคะ จนถึง ม.3 เนาะ ฝันเห็นแต่เพื่อนพวกนี้นะคะ เพื่อนสมัยมัธยมปลายนี่ไม่ฝันเลยนะคะ ฝันแต่พวกสมัยมัธยมต้นอนุบาลนะคะ ฝันว่าเจอเพื่อนเก่าค่ะ เหมือนงานรวมศิษย์นะคะ ทุกคนได้ยินชัดเจนไหมเนาะ เหมือนงานรวมศิษย์ค่ะ ทุกคน เขาก็ทำกับคงกับข้าว โอ้ย หมู่แอดละมีแต่ผู้ดูดีแหม ผู้หญิงผู้ชายนะคะ ทั้งขาวทั้งสวยนะคะ โอ้ย กะอายุก็ เอาอายุก็พอกันหมดเนาะ 36 37 นะคะ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ อาจจะมีแบบว่าบางคนก็น้อยกว่า บางคนก็เยอะกว่าปีหนึ่งนะคะ บางคนก็เข้าเรียนบ่ทันเกณฑ์จั่งซี้นะ แล้วมีแต่ผู้ดูดีค่ะ มีแต่คนดูดีนะคะ เป็นนัดรวมกันนี่แหละค่ะ งานรวมศิษย์เก่านะคะ ทุกคน แล้วก็ทำอาหารกันค่ะ ทำอาหารกันเนาะ มีแต่คนแต่งตัวสวยๆ เนาะ ทำอาหารกันทุกคน ปลาแม่บักหลายหนึ่ง ปลาหมอค่ะ ปลาหมอบ้านเฮาเอิ้นปลาเข็งน่ะแหม ปลาช่อนก็มีนะคะ ปลาช่อน ปลาหมอ แต่ว่าปลาหมอนี่เยอะมาก ตัวเท่าฝ่ามือ ตัวใหญ่คักค่ะ เหมือนเพื่อนอีกคนนึงนะคะ มันดูดสระบ่ เขาเอิ้นอีหยังก็ มันสูบปลานี่แหม ภาษาบ้านเฮา มันสูบปลานี่แหม สูบหนองปลาหลายแฮง แอดก็ ป๊าด เอามาทำอะไรล่ะ ว่าซั่นเนาะ แอดก็ถามเนาะ เอามาทำอะไรล่ะ จะทำอะไรกัน มันบอกว่าทำน้ำยาขนมจีน ว่าซั่น ทำน้ำยาขนมจีน แต่ปลาตายแล้วนะคะ เพราะว่ามันต้มสุกแล้วค่ะ มันต้มใส่ปลาแดกนะแหม เป็นโตเลยค่ะ เป็นตัวเลยนะคะ เกล็ดเกิดกะบ่เอาออกเฮ้ย เป็นโตเลย โอ้ย แอดว่า อุ้ย ผู้ใดสิกินค่ะ เป็นกะละมังเลยนะคะ มันต้มค่ะ เหมือนเขาต้มปลาร้า ต้มเป็ด ต้มอะไรแหละ ต้มเป็นโต เป็นตาย้านคือหยังนี่จ้ะ ยังเป็นตัวปลาอยู่เลยนะคะ แต่ว่ามันตายแล้วนะคะ มันละเอาใส่ครกนะคะทุกคน เพื่อนแอดน่ะเนาะ ไอ้คนที่มันทำกับข้าวเป็นน่ะเนาะ มันเอาปลาน่ะใส่ครกเลยนะคะ ครกใหญ่มาก ครกใหญ่อีหลีค่ะ ปลากะละมังหนึ่งนี่แหม มันเอาทิ้งใส่ในครกแล้วมันก็ตำค่ะทุกคน มันก็ตำ แอดก็เลย ว้าย คือบ่เอาเนื้อ เอาอะไรออกนะคะทุกคน ทำไมตำทั้งก้างอย่างนั้นล่ะคะ จะกินยังไง มันตำทั้งตัวเลยนะคะ ขี้เขี้อก็บ่เอาออกนะคะ ป๊าด แอดล่ะ ตำไปโลดว่าซั่น อันพากันแต่งตัวงามๆ เนาะ ก็บ่มีไผไปใบ้ขี้ใบ้หยังเนาะ โอ้ย เพิ่นก็ตำโลด แล้วแอดก็ เออ เอา เขาเฮ็ดเป็นเนาะ แอดก็เฮ็ดกับข้าวบ่เป็น แอดเฮ็ดเป็นแต่แบบว่ากระจุกกระจิกน่ะเนาะ เออ เขาบอกว่าตำก็ตำแล้วค่ะ ก็แบ่งกันผู้ละครก แอดก็ตำค่ะ เขาให้ตำ แอดก็ตำ <laughs> ตำค่ะ ปลาหมออะ ทั้งก้างทั้งอะไร ตำทั้งตัวเลยทุกคน มันเอาเทใส่ครกให้เนาะ บักผู้ชายเนาะ ผู้ชายก็เป็นคนเทนะคะ เป็นคนเท เป็นคนยกครกนะคะ เออ มันก็เทปลาใส่ครกให้แอดเต็มครก ล้นครก ป๊าด ว่า อันแอดก็เลยว่า อันขอไปใบ้ก้างแหน่จักหน่อย โอ้ย มึงอย่าสิพิถีพิถันหลาย มันว่าเนาะ เออ ภาษากลางเขาว่าแนวใด มันว่าแบบว่าอย่าสิเฮ็ดอันนี้หลายว่าซั่น เอาไปเลย มันว่าจั่งซั้น โอ้ แอดก็ โอ้ แอดก็ขี้คร้านเถียงนำเขาเนาะ แอดก็เลยเฮ็ดไปนำเขาค่ะ เขาให้ตำ แอดก็ตำ <laughs> ตำ มันบอกว่าไม่ต้องตำแบบว่าละเอียดนะคะ ไม่ตำละเอียดนะคะ ตำแบบพออันนี้ซื่อๆ นะค่ะ โอ้ย แอดก็เลย โอ้ย จั่งแม่นมันเฮ็ดอิหยังกันเนาะ โอ้ แซ่บเสยค่ะ ได้กินเนี่ยค่ะ แอดนั่นได้กินค่ะ อุ้ย แต่ว่าปลาเหลือเยอะมากนะคะ แอดก็ โอ้ย กะละมังนี่กูขอเด้อ ว่าซั่น แอดก็หอบปลาเนาะ อุ้ย มันก็แบ่งปลานะคะ ปลาเยอะจริงๆ นะคะทุกคน ได้ปลากันทุกคนเลยนะคะ ได้ปลากันทุกคน แอดนั่นเอา อุ้ย แอดว่า อุ้ย นี่แหละสิไป ไอ้พวกที่เอาไปปิ้งก็ปิ้งนะคะ ปลาเข็งนั่นเอาไปปิ้งก็ปิ้ง พวกตำป่นก็ตำนะคะ แต่ว่าอันแอดได้เฮ็ดนำหมู่ อันมันใส่แอดตำเนาะ แอดก็ตำครกใหญ่มากนะคะ แอดก็ตำเนาะ มันบอกว่าอย่าตำละเอียดเด้อ สิเอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนว่าซั่น แอดว่า อุ้ย เป็นตากินบ่เนาะสูว่าซั่น <laughs> แอด บาดนี้แอดก็ไปซิมเด้ แอดก็ซิม โอ้ แซ่บของมันอยู่เด้เฮ้ย ว่าซั่น เอ้า มันก็สิแซ่บตั๊ว มันใส่พริกใส่ปลาแดกใส่อิหยังเนาะ แอดก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ แอดก็เลยว่า โอ้ย บ้านใดเขาพาเฮ็ดแนวนี้สู เอาขี้เขี้อก็บ่เอาออกว่าซั่น ตำทั้งตัวเลยว่าซั่น โอ้ย หัวเหอก้างก็บ่เอาออก ว้าย กินแนวใดล่ะบาดนี้ แซ่บเสย <laughs> เฮ็ดแล้วล่ะค่ะ แซ่บเสย เอาเลขแม่โทรบอก แต่ว่าปลาตายแล้วค่ะ มันเอาไปต้มนะคะ ปลาต้ม หูย เป็นกะละมัง เป็นไอ้นี่ ทุกคน เยอะมาก มันบ่แม่นเยอะธรรมดาเด้ มองไปไหนมีแต่ปลาค่ะ เมนูปลาทั้งนั้นเลยนะคะ ปลาเข็งอะเยอะสุดนะคะ ปลาเข็งภาษากลางเขาเรียกปลาหมอ แม่นบ่ค่ะ ปลาช่อนนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ปลาหมอนั่นเยอะมาก ตัวใหญ่มากนะทุกคน แอด ป๊าด คือเป็นตามันแท้เนาะ แอดก็ว่า เป็นตาจี่กินกับตำบักถั่วแท้เนาะ แอดก็คิดในใจเนาะ มันก็แบ่งนะคะ ไอ้คนที่เป็นเจ้าของสระเจ้าของปลา มันก็แบ่งให้เพื่อนทุกคนเลยนะคะ แอดก็หอบเอากะละมัง แล้วแอดก็อุ้มเอากะละมัง มันก็ว่า อ้าว มึงบ่ย้านปลาอันนี้บ่ ว่าซั่น มึงบ่ย้านมันคาวมันหยัง บ่คาว บ่คาว แอด <laughs> ว่าบ่คาวจ้า บ่คาว ว่าซั่น อันแม่โทรมาบอกเนาะจ้ะเนาะ แม่ว่า โอ้ย มักบ่อีหนู ว่าซั่น เขาว่าได้เด็ดๆ มา ว่าซั่น เขาว่าได้เด็ดๆ มา เอาเผื่อมัก ว่าซั่น แอดก็เลยเอามาบอก FC นะคะ แอดก็ โอ้ย ติดไว้นำอยู่ค่ะ จักบาท 2 บาทเนาะ นี่ล่ะค่ะ โอ้ย แต่ว่านะคะ นี่เนาะทุกคนเนาะ ตามนี้เลยนะคะ 672 ค่ะ เลขแม่โทรมาบอกนะคะ 672 ค่ะ เขาว่าวิ่ง 7 วิ่ง 7 แอดก็ ห่วย คือมาคือหวยลาวแท้เนาะ ว่าซั่น แม่ว่าก็จักแล้ว ว่าซั่น ถ้ามักก็จัด เขาบอกมา เขาก็ถืกกัน ว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ งวดก่อน อันนี้ไม่ใช่ฝัน อันนี้เรื่องจริงนะคะ อันนี้เรื่องจริง แม่โทรบอกนี่ แอดก็เลย เอ้า เว้าใส่ในเรื่องฝันนำกันโลดค่ะ เอาเผื่อชอบนะคะ 672 อันเดียวเขาว่า 7 ว่าซั่น 7 ว่าซั่น เพิ่นว่าแถวนั้นเขาได้ 7 กันมา ว่าซั่น แอดก็เลย โอ้ย เอา 7 ก็ 7 จ้ะ <laughs> โอ้ยเนาะ แต่ก็คู่เดียวนึงเด้อล่ะค่ะ ก็เอาเผื่อมักค่ะ แอดก็เอามาบอกนะคะ เผื่อมีดวงมีบุญมีวาสนามีโชคร่วมกันนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดค่อยตามนะคะ ค่อยไปเด้อทุกคน ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านได้เลยนะคะ นี่เนาะ ตามนี้เลยนะคะ แปลให้แอดเนี่ย ปลาตายนะคะ ปลานี่แอดรู้ แต่ว่าแอดไม่ได้ใช้มือจับนะคะ ทุกคน ไม่ได้ใช้มือจับนะคะ ปลานี่มัน 7 มัน 8 ไม่ได้ใช้มือจับ ไม่ได้สัมผัสอะไรเลยนะคะ รู้แค่มันนอนตายในกะละมังเต็มเยอะมาก มีแต่ปลานะคะ แอดได้ช่วยเขา ได้กินได้ชิม ได้ปลากลับบ้านด้วยนะคะ ได้หมดซุอย่างค่ะ โอ้ย บ่แม่นข้อยสิถืกหวยแล้วบ่จ้ะ โอ้ บ่แม่นแอดสิถืกหวยแล้วบ่จ้ะ โอ้ย รัฐใดน้อบาดนี่ ห้วย บ่แม่นแอดสิได้โชคใหญ่แล้วบ่ อุ้ย ปลาเยอะมากจริงๆ นะคะ แต่ว่าไม่ได้สัมผัสมือแอดเลยนะคะ แอดไม่ได้จับไม่ได้อะไรเลยนะคะ มีแต่ยกกะละมังไปยก เขาก็ยก ผู้ใดเนาะสิไปเอามือไปจับเนาะจ้ะเนาะ อันเทปลาเข็งลงครกน่ะแม่ จะตำเพื่อนมันก็เทลงให้นะคะ มันก็ยับไปไกลๆ มันว่า มันก็เทเนาะ แอดก็ตำว่าซั่น ตำคือคนมีแฮงแน่ มันว่าเนาะ เออ ไอ้คนทำกับข้าวเป็นเนาะ แอดก็ไปซอยเขาเจ้าเฮ็ดกับข้าวเนาะ สิกินอย่างเดียวก็บ่ได้ค่ะ เลยไปซอยกระจอกกระแจกนะคะ ช่วยไปด้วยกินไปด้วยนะคะ อิ่มไปด้วยนะคะ แม่ครัว ก็ช่วยกันทำทุกคนเลยนะคะ ซอยกันเฮ็ดเมิดซุคนเลยค่ะ โอ้ ม่วนคือหยังนี่ในฝันค่ะ โอ้ ม่วนค่ะ เฮฮาปาร์ตี้ ลางคนก็เอาบักโมบักหยังได้กินค่ะ ได้กินกัน โอ้ย ได้กินกันหมดซุคนเนาะ หั่นล่ะ เขาก็ผู้ใดมีอิหยังก็แบ่งน่ะแหม ยังว่าเนาะ แยกย้ายกันไปเติบโตนะคะ บางคนก็มีสวนมีอิหยังจั่งซี้เนาะ ไผมีหยังก็เอามาว่าซั่น โอ้ย แล้วแอดละได้ของกลับบ้านเต็มมือเลยนะคะ ได้ของกลับบ้านเต็มมือเลยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ แอดก็เลย อ้าว แปลทำแมว่าซั่น ถ้าอายุพวกแอดบ่ 36 นะคะ 36 ย่าง 37 นะคะทุกคน ถ้าอายุแอดนะคะ ถ้าอายุพวกแอดนะคะ ทั้งรุ่นเลยนะคะทุกคน จักรุ่นใดละบ่ฮู้แล้ว แอดก็บ่ได้จำ โอ้ย แอดบ่เคยสนใจนำเขาเนาะ ถ้าอายุเด้อ อายุแอดเนาะ 36 นะคะ เดือนกันยาถึงจะเต็มนะคะ อายุนะคะ อายุแอดก็สิเพื่อนเก่าก็สิอายุตั๊ว แต่ว่าปลานี่มันเป็นอีหยังล่ะบัด ปลาก็สิบ่แม่น 7 แม่น 8 บ่ค่ะ ตามตำรานะคะ ก็สิ 7 สิ 8 ตั๊วปลาเนาะ แอดก็บ่ฮู้กันปลานะคะ แต่ปลามันตาย ตายมันก็จะไม่สูญบ่ค่ะ เอาลองเบิ่งกันเด้อ แปลกันเบิ่งเอาค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ